สวัสดีครับวันนี้พบกับ Kru Golf นะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับ นะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทและก็ต่อมไร้ท่อนะครับในนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสื่อการสอนนะครับจากสำนักพิมพ์อวนะครับที่ทำสื่อการสอนออกมาเพื่อให้ ครูได้สรุปให้นักเรียนได้ฟังนะครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อเป็นการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับให้นักเรียนได้มาดูนะครับศึกษานะครับเอาไปใช้กับการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษา รวมไปถึงในรายวิชาอื่นได้นะครับ เรามาเริ่มเรื่องกับเรื่องของระบบประสาทและต่อมไร้ท่อว่ามันคืออะไรนะครับ ระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อนะครับนะการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายของมนุษย์เรานะครับนะมีความสำคัญ ซึ่งกันและกันนะครับซึ่งมันมีความสำคัญมากต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เราเลยนะครับหากระบบใดระบบหนึ่งนะครับทำงานไม่ปกติ นะครับย่อมส่งผลต่อสุขภาพนะครับหรือสุขภาวะโดยรวมนะครับซึ่งระบบที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตนะครับและพัฒนาการของมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับในเฉพาะช่วงวัยรุ่นของเราเลยนะครับก็คือระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้การทำงานของระบบประสาทและระบบ ต่อมไร้ท่อเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลตนเองนะครับ นะเพื่อที่จะดูแลรักษานะครับเรื่องของ ระบบ ทั้งระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อให้ทำงานตามปกติได้และก็ให้มีพัฒนาการที่เจริญเติบโตเหมาะสมกับวัยนะครับจะสังเกตเห็นนะครับในรูปข้างล่างนะครับรูปแรกที่เป็นรูปหน้าคนหน้าสีฟ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เรียกว่าอะไรอวัยวะนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบประสาทแล้วก็ ในระบบของประสาทเนาะอันแรกรูปแรกนะครับมันก็จะ มีทั้งกะโหลกศีรษะซีรีบัมนะครับอะไรต่างๆตามนี้นะครับส่วนรูปที่สองที่เป็นรูปผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของต่อมไร้ท่อต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับตั้งแต่สมองเลยจนถึงอวัยวะเพศของเราเลยนะครับ ไปครับในเรื่องของระบบประสาทนะครับความสำคัญของระบบประสาทที่มีผลต่อสุขภาพและการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับ เพราะระบบประสาทจะประกอบด้วยครับ ไขสันหลังและเส้นประสาทซึ่งทำหน้าที่ควบคุมและประสานการทำงานของระบบต่างๆนะครับในร่างกายเนี่ยให้ดำเนินไปได้ด้วยดีโดยมีสมองเป็นอวัยวะหลักนะครับระบบประสาทจึงมีความสำคัญต่อสุขภาพการเจริญเติบโตของร่างกายรวมถึงพัฒนาการด้านต่างๆของเราด้วยซึ่งเป็นตัวควบคุม นะครับการทำงานและความรับรู้นะครับหรือความรู้สึกนั่นเองของอวัยวะทุกส่วนในร่างกายรวมไปถึงความรู้สึกนึกคิดและ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์และความทรงจำต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของความสำคัญของระบบประสาท นะครับในรูปเนี่ยระบบประสาทในร่างกายจะมีสมองนะครับนะดูจากที่รูปนะก็ตรงมีสมองมีไขสันหลังแล้วก็เส้นประสาท นะครับที่เป็นตัว สามส่วนตัวนี้ที่สำคัญนะครับกับระบบประสาทตัวนี้มาก นะต่อไปนะครับเรื่องของโครงสร้างของ ระบบประสาทนะครับระบบประสาทเนี่ยเป็นระบบ ศูนย์กลางนะครับที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย นะครับให้เป็น ระบบ ขออภัยเป็นให้เป็นระบบที่ทำหน้าที่รับความรู้รับความรู้สึกและ ควบคุมความคิดนะครับถ้ามีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับสมองจะก็ ก็ตามก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยพิการอะไรเงี้ยหรือเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นระบบประสาทจะแบ่ง ออกเป็นนะครับระบบประสาทส่วนกลางระบบประสาทส่วนปลายและระบบประสาท ส่วนอัตโนมัติ นะครับ ระบบประสาทส่วนกลางนะครับคืออะไรนะครับก็คือสมองและไขสันหลังนะครับสมองเป็นอวัยวะที่ มีขนาดใหญ่กว่าส่วนอื่นๆเลยนะครับอยู่ในกะโหลกศีรษะของเรา นะครับสมองแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับก็คือสมองส่วนหน้า สมองส่วนกลางและก็สมองส่วนท้ายดังภาพที่แสดงเป็นเหมือนผังความคิดเนาะหรือ mind mapping นะครับเป็นผังความคิดที่ ที่เกี่ยวกับสมองนะครับที่แยกออกมาเป็นสามส่วน อันนี้ก็คือรูปของสมองนะครับนะก็สมองส่วนหน้านะครับบริเวณที่สมองส่วนหน้าอยู่อยู่ตรงไหนสมองส่วนกลางอยู่บริเวณตรงส่วนตรงไหนแล้วก็สมองส่วนท้ายนะครับอยู่บริเวณตรงไหนนะครับอย่างนี้ตามรูปนี้เลย สมองส่วนหน้านะครับมีหน้าที่นะครับหนึ่งเกี่ยวข้องกับด้านความคิดครับความจำตัวของ เชาวน์ปัญญาของเรานะครับเป็นการควบคุมการทำงานด้านต่างๆเช่นการสัมผัสการพูดการมองเห็นการรับรสการได้ยินการดมกลิ่นและการทำงานของกล้ามเนื้อ นะครับอันนี้คือสำคัญมาก นะครับ แล้วก็ส่วนที่ข้อที่สองเนี่ยเป็นศูนย์รวมของระบบประสาทที่ผ่านเข้าออกและแยกกระแสประสาทไปยังสมอง นะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะเป็นศูนย์ควบคุมการกระทำต่างๆของร่างกายเช่นการทำงานพื้นฐานของร่างกายได้แก่ความหิวนะครับหรือความดันโลหิตความต้องการทางเพศการหลั่งฮอร์โมนของต่อมไร้ท่อรวมถึงแสดงอารมณ์และความรู้สึก นะครับ ไปต่อไปนะครับสมองส่วนกลางนะครับเป็นสมองส่วนที่อยู่ต่อจากสมองส่วนหน้าทำหน้าที่รับส่งกระแสประสาทครับระหว่างสมองส่วนหน้ากับส่วนท้ายนะครับบริเวณส่วนบนของสมองส่วนกลางนะครับ จะพองออกเป็นสี่คูนะครับเรียกว่า Optic lobe นะครับ ซึ่ง ส่วนนี้มีขนาดเล็กและถูก cerebrum นะครับกดบังไว้นะครับคือเขามีหน้าที่ในการควบคุมของนัยน์ตาทำให้ลูกตากรอกไปมาได้ ควบคุมการปิดเปิดของรูม่านตาในเวลาที่มีแสงสว่างเข้ามามากและน้อย นะครับดูจากตามรูปเลยนะครับ ว่าอยู่บริเวณตรงไหนนะครับเนี่ย สมองส่วนท้ายนะครับ หน้าที่ของสมองส่วนท้าย นะครับ ก็คือหนึ่งมีการเป็นการควบคุมการเคี้ยวอาหาร การหลั่งน้ำลาย การเคลื่อนไหวของใบหน้า และการควบคุมของการหายใจ นะครับ ข้อที่สองก็คือควบคุมการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติครับ เช่นการหายใจ ความดันโลหิต การกลืน การจาม การสะอึก และการอาเจียนนะครับ และข้อที่สามเนี่ย ประสาทการเคลื่อนไหวของร่างกาย และการควบคุมการทรงตัวของร่างกายนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งสามส่วนนะครับของ โครงสร้างนะครับ นี่ในส่วนของสมองนะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยก็ อาจจะเป็นการสรุปเรื่องของระบบประสาทนะครับ แล้วก็ต่อมไร้ท่อ ซึ่งยังมีต่ออีกนะครับ เดี๋ยวไว้ในคลิปหน้าเรามาพบกันอีกทีหนึ่งว่า เป็นเรื่องของอะไรนะครับ แต่ก็เรายังอยู่ในเรื่องของระบบประสาทนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้นะครับ กับคลิปนี้นะครับ ที่ครูทำไว้ให้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะครับ กับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาขอบคุณมากครับ